สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher นินนะคะ อ๋อ น่าจะต้องถอย อ่า โปรเฟียคันนี้ สิบสองล้อ เมื่อกี้เอาหัวเข้า รอบนี้เอาถอยเข้า อือหือ โอ้ ลื่น เมื่อวานฝนตกนะคะ ที่นี่ ทางก็จะแบบเละๆ โอ้โห ดูดิ ซื้อจะถอยขึ้นไหวไหม โอ้โห อืม ฝั่งนู้นก็จมนะ แต่ฝั่งนู้นพี่วุฒิถ่ายอยู่นะคะ ถ้าอยากดูคลิปก็ รอดูช่องรถดัมซิ่งนินนวลได้ค่ะ อันนี้คันนี้หนูจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นก็อยากถ่ายนะ โอ้โห กระบะโคตรยาว โอ้ my god กันชนหน้าไปละ อ่า อือหือ โอ้ ฝั่งนู้น โอ้ สายควัน โห หอน เอา อืม ฮึบ โอ้ อือหือ โอ้ ได้แล้ว ทางหนืดมาก โอ้โห <laughs> พอหลุดแล้วไปอย่างไว โอ้โห โห ดินติดเต็มล้อเลย ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูคันนี้ โอ้ ทางแม่ง แฉะไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยเอาสติกเกอร์ไปให้คันนู้นนะ ดูฝั่งนี้เทก่อนนะคะ โอ้ยได้ร่มแมคโครพอดีเลย ว้า ใจกล้า อือหือ อุ๊ควันดำมาก อือหือ หือ ไป โอ้ ตูดดำปี ตอนนี้เราได้ร่มจาก แคท สามสองศูนย์ จี ซี นะคะ ก็เลยได้หลบร่ม โอ้ รถไถคูโบต้า เดี๋ยวเราดูว่าคันไหนจะมาอีกนะคะ โอ้ มาแล้ว คันนี้จริงๆด้วย ร็อกกี้นะคะ สิบล้อร็อกกี้ อ่า กระบะ ฟ้าดำ คันนี้จอดใส่กระบะอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปเลย ว้า หอนหอน ดูคันคันนี้จะยกล้อไหมนะ โอ้ย เหยียบก้อนดิน โอ้ ไม่ยก ต็อกกี้ มาแล้ว เด็กก้า โอ้ อำพันธ์การช่าง โอ้ อีก อีก โอ้ ฝัน อืม ว้า อืม อืม โอ้ อืม โอ้ อือหือ อือหือ อืม อืม ควันแบบว่าดำมาก ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนะคะ อู้แค่เหยียบนิดเดียวควันก็ออกแล้วอะ แค่แตะแตะคันเร่งควันก็ออกแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ